สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนเข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้หนูก็จะมาทำเมนูที่สองค่ะ นี่ค่ะ หอยจุ๊บ แกะแกะออกจากเปลือกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะมาแกง แกง เอ่อ แกงใส่ชะอมใบชักพลูค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ ไปดูกันค่ะ อันดับแรกเราก็มาล้างหอยกันเลยก่อนเลยค่ะ เยอะนะคะเนี่ย แต่ว่าจะไม่ไม่ทำหมดหรอกค่ะ พอเราล้างสองสามน้ำเสร็จแล้วเราก็มาสะเด็ดน้ำไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำอย่างอื่นกันต่อค่ะ จากนั้นก็มาล้างชะอมใบชะพลูค่ะ เดี๋ยวเราไปแช่เขาทิ้งไว้แบบนี้สักพักค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเด็ดกันค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็มาเด็ดเอาแต่ยอดค่ะ ชะอม จากที่เราล้างล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ชะอมยอดอ่อนๆเลยค่ะ มาใหม่ๆ นี่ค่ะได้แล้ว เดี๋ยวเรามาหั่นถั่วพลูกันค่ะ ใส่เยอะๆ เอาก้างออกนิดนึงค่ะ ใส่เยอะๆหอมๆ เดี๋ยวกิ่งหนูจะลองเอาไปปักค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ปักชำค่ะ เผื่อมันขึ้น อัน ที่แล้วหนูปักมันก็ขึ้นนะคะ แต่มันยังไม่แตก ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีอย่างอื่นกันต่อค่ะ ตั้งน้ำลวกหอยค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ลวก ไม่ลวก คิดว่าจะไม่ลวกนะคะ แต่ไปไปมามา ลวกสักหน่อยยังดีกว่าค่ะ ค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็ มาลวกหอยเลยค่ะ เพื่อความชัวร์ค่ะ <laughs> ไม่เสียหายค่ะ ค่ะ ลวกแค่น้ำเดียวนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงที่ว่าเราจะทำพริกแกง แล้วมีเครื่องปรุงมีอะไรมั่งค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อน เครื่องที่เราจะมาทำพริกแกงกันก็จะมีพริกแห้ง แล้วก็พริกสดค่ะ เนี่ยพริกสดกับพริกแห้งนะคะ แล้วก็ ข่า ตะไคร้ กระชาย หอม กระเทียมค่ะ แล้วก็ กะปิค่ะ หนูไม่มีผิวมะกรูดนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีผิวมะกรูดก็สามารถใส่ผิวมะกรูดได้นะคะ แต่หนูไม่มีค่ะ เดี๋ยวมาลงลงมือโขลกกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็มา โขลกพริกก่อนเลยค่ะ นั่งโขลกกับพื้นนะคะเนี่ย ขอเวลาโขลกแป๊บนึง เดี๋ยวหนูจะใส่เกลือนิดนึงนะคะ
Wo die Touristen Bauernhöfe starten. Findet euch mit
พริกก็เหนียวเหนียวค่ะพริกแห้ง เดี๋ยวต้องเอาไปตากแดดแล้วก็ใส่กระปุกไว้ค่ะ เขาจะได้กรอบ ค่ะเพื่อนๆจากนั้นก็ข่ากับตะไคร้ค่ะ ต้องตำพวกที่แข็งๆก่อนนะคะ แข็งๆเหนียวๆเนี่ยแหละ <laughs> ต้องตำก่อนเลยค่ะเพื่อน นี่ค่ะ พริกแกงที่หนูตำน่ะคือหนูต้องการที่ว่าจะเอาความ ความอะไรนะคะ ไม่ได้เอาความละเอียดค่ะ เอาแบบหยาบๆ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการละเอียดก็ต้องเอาไปปั่นนะคะ แต่พริกแกงแบบนี้หนูก็ เอ่อตำเองค่ะ เราทำพริกแกงหยาบค่ะ เมื่อกี้ก็ใส่หอมกระเทียมนะคะ จากนั้นก็ใส่กระชายเลยค่ะ กระชายหนูจะใส่เยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะ เพราะว่า มันเป็นยาดีค่ะ สมุนไพรทุกชนิดที่ใส่เนี่ยก็คือ เป็นยาทั้งนั้นนะคะ เพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ ต่อจากนั้นก็ใส่กะปิก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีชูรส รสดีค่ะ เดี๋ยวบางทีหนูอาจจะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ แล้วก็มันจะมีน้ำตาลด้วยแต่หนูไม่ไม่ชอบใส่น้ำตาลค่ะ ก็เลยไม่ใส่ถ้าเพื่อนๆชอบก็ใส่ได้เลยนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วแต่คนนะคะ แต่หนูเป็นคนที่ชอบใส่น้ำมันน้อยๆค่ะ ชอบใครชอบมันนะคะ ค่ะ พอ กระทะร้อนแล้วเราก็มาใส่พริกแกงค่ะ อ๋อกระเด็น <laughs> เรามาเติมน้ำค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้อุตส่าห์วิ่งไปปิดประตูเลยนะคะ เพราะว่าผัดแล้วมันฉุน แฟนดันมาเปิดประตูสำลักแทบไม่ทันวิ่งปิดประตูไปแล้วค่ะ พริกแกงคงใส่ไม่หมดหรอกค่ะ เพราะมันเยอะ เติมน้ำอุ่นเข้าไปค่ะ มันไม่มีน้ำซุปนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห แฟนสำลักมาก <laughs> เห็นว่ามาปิดประตู อุตส่าห์เดินไปปิดประตูแล้วยังมาเปิดมาหา <laughs> สำลัก โอ้ เพื่อนๆคะ จากนั้นก็ มาใส่หอยกันเลยค่ะ หอยจุ๊บ โห ขนาด แบบนี้ยังน่ากินเลยค่ะยังไม่เสร็จ <laughs> ผัดแล้วเราก็มาใส่ไอ้ รสดีเลยนะคะเพราะว่า จะให้เข้า เข้าเครื่องกันกับหอยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ชูรสเราปรุงไปเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ต้องเติมน้ำอีกค่ะ ตลกแฟนค่ะ จากนั้นก็มาใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอย พอค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนิดนึงค่ะ เมื่อกี้หนูเติมน้ำเพิ่มแล้วนะคะถึงได้คลุกคลิกแบบนี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆต่อจากนั้นเราก็มาใส่ชะอมค่ะ เราปรุงตามใจปากเราแล้วค่ะถูกใจปากเราแล้วเราก็มาใส่ชะอมแล้วก็ถั่วพลูค่ะ เอ้ยไม่ใช่ถั่วพลู <laughs> ใบชะพลูค่ะ นี่ค่ะเพื่อน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อน หนูไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะเพื่อนๆถ้าจะใส่เพื่อนๆก็ใส่ได้ แล้วก็น้ำตาลถ้าเพื่อนๆใส่ก็ใส่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปจัดจานจัดจานกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อน เสร็จแล้ว ใกล้ๆกันหน่อย หอยขมเยอะมากค่ะ สั่งจากเอ่อ สั่งจากคนที่อยู่เยอรมันนี่แหละค่ะ เขาขายของขายทุกอย่างเลยถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ถามได้นะคะ อยากกินแม้แต่อึ่งไข่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ยังมีเลยค่ะแล้วก็เอ่ออะไรนะ เอ่อ น้องวัวก็มีขายนะคะ นี่ค่ะเพื่อน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยว มาปรุงแต่งด้วย ชะอมนิดนึง ก็ถั่วพลูค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ จะชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย